อ่ะสวัสดีนะครับวันนี้พามาดูบ้านอีกหลังนึงพอดีกำลังนัดช่างเข้ามาดูนะครับ อยู่ย่านรามคำแหงใกล้รถไฟฟ้าเลยหลังนี้นะครับอ่ะมาดูกันนะครับข้างในนะครับเป็นทาวน์เฮาส์หลังเล็กๆนะครับ อ้าวสองเมือง ตกลงหลังนี้ทำอะไรบ้างหนึ่ง
ทำอะไรซ่อมบานประตูใหม่
ซ่อมทำบานประตูใหม่
ครับผม
เออของเดิมมันยังไง
เราระบุไม่ได้ของเดิมมันหลุดหมดแล้ว
อ๋อหลุดหมดแล้วนะ
ขาดหลุดขาด
ดูขมุกขมัวนะ แล้วหลังคาพวกนี้ทำไง
ทาสีใหม่ครับ
ทาสีใหม่ อ๋อ
สีใหม่
อ๋อสีบ้านก็ทำใหม่นะไอ้นี่มันสวยอยู่แล้วไม่เหรอหรือต้องทาใหม่หน่อย
หาใหม่ครับ
ทาใหม่นะโอเค
ตามตาม
อ๋อโอเค อืมอันนี้ก็ <coughs> พื้นก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเนาะ ของเดิมดีอยู่เอ๊ะประตูนี้จะเอาไงสองเมือง
ใส่ใหม่ครับ
ฮะ
เปลี่ยนใหม่ครับผมใช้ไม่ได้ครับตัวนี้ต้องเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็น
เปลี่ยนใหม่
พี วี ซี แบบเดิม สไตล์เดิมล็อกมันตัดได้พวกนี้มันทำอะไรไม่ได้ตัดไม่ได้เลย
อืม อ๋อ เอาเอาเอาโอเค โอ้ อันนี้ ก็ระบายน้ำลอยอย่างนี้ดูไม่สวย เดี๋ยวต้องอาจจะต้องใช้บริษัทท่อตันนะเข้ามาดูนะ มาทะลวงแบบที่ผมว่านะ
ครับ
เออเพราะถ้า ถ้าไม่งั้นเนี่ยดูแล้วยากนะ นะไม่งั้นมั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 นไม่ work ไง ถ้าโชว์แบบนี้ไม่ work นะ
ไม่ work เก็บสีก็ยังไม่ค่อย work เลยมันเฉพาะมาก
อืม เออ ดูสิ เออดี กระเบื้องทุกอย่างมันโอเคหมดแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับมันเพียงแต่ว่าทำความสะอาดใหม่ ทำความสะอาดให้กิ๊กนะสองเมือง แต่โคมไฟจำเป็นต้องเปลี่ยนนะ เพราะว่าแบบนี้เชยแล้ว ดูเชยแล้ว นะ โอเคเอ้ยพวกนี้ต้องต้องต้องแกะออกให้หมดนะ
ครับผม
เออไม่ไม่ดู
เดี๋ยวมันแต่อันนี้ก็เอาออกอย่างเงี้ย
เนี่ยเป็นรูๆนี่มันมันมัน ต้องเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนครับผม
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ก็เอาออก
อ่าโอเค ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ ร่อนตรงนี้ทำไม่เยอะแต่ว่าก็ต้องดูรายละเอียดให้มันสวยงามนะครับ เราเทคนิคซ่อมไม่จำเป็นต้องแบบทุกอย่างต้องเปลี่ยนใหม่หมดทุกอย่างไม่ใช่นะครับดูเฉพาะส่วนที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้าดูหลังใหม่อีกนะครับสวัสดีครับ